แล้วเดี๋ยวพาไปทำวัคซีน
เออไปไปอยู่กับแม่บีมนะลูก
เนี่ยงั้นเหมือนไอ้ขาวเราเนี่ย
เหมือนกันเนี่ย
ไอเอาตะกร้าข้างหลังอะมาลูก
โตมาก็เป็นวิเชียรมาศเนี่ย
ไอคนจับดีๆนะ
คืนเขา
ไอโฟน
เออถือไว้เขาไปซื้อนั่นเออเอาตะกร้า
ตะกร้าตัง
เนาะ
ตังก็ใส่มา
ยายแกเอาตะกร้าตังใส่มาเลยเหรอ
ระวังมันหลุดหนีนะลูก
เอาตะกร้าเราอะใส่แล้วก็เอาน้องไปไว้บนรถลูกตัวยังเล็กอยู่เลยอะ
เออใช่เขาบอกว่าตัวเล็ก
ไปเดี๋ยวไม่รู้ทำวัคซีนได้หรือยัง
เสียงมันทำไมมันจับ
อืม
อ่ะให้โฟนตั้งชื่อเลย
เงี้ยว
ตาฟ้าเหลืองเหรอ
ตาฟ้าม่วงในกล้องแม่มันไม่ดี
น่าจะเป็นรวมกับพิษสุนัขบ้าถ้าพิษสุนัขบ้าอยู่บ้านเหลือก็ได้
อ่าแล้วช่วงนั้นน่ะหนูกลับไปต่างจังหวัด ปี้เหรอ
ไม่เอาหรอก
นี
สีสวยจัง
่ ล่วงกลางถนนแล้วพี่ตลาดเขาโทรมาบอกว่า บีมอนุเคราะห์น้องอีกตัวหนึ่งได้ไหม ก็เลยไปรับมา
แม่เท้ามันชมพูด้วยนะ
เท้าสี แล้วก็จะมีสาวสวยหน้าเทาอีกแล้วสาวสวยหน้าเทา
เหมือนคนออเดิร์ฟไง
เอ้า นอนเลียปุ๋ง
ชมพู
ตัวเมียเหรอคะ
ใช่ครับตัวเมียครับ
ตัวเมีย
โอเคเดี๋ยวอันนี้ทำวัคซีนรวมเข็มแรกเนาะอันนี้จะถ่ายพยาธิด้วยไหมครับ
ตัวเมียสีนี่
สีสวยจัง